เป็นรถมือเดียวจากศูนย์เบนซ์เลย โอ้โห เจ้าของเดียวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆอีกด้วยนะคะ ประหยัดมากๆ แต่คันนี้เนี่ยคือแปลก เพราะว่าเป็นรถดีเซลแต่ออกมาใช้ปีละไม่ถึงหมื่นโลนั่นเองอะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆ คนเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันแบบสดๆ ค่ะ real time เลยจากโชว์รูมของ Benz Motor Mall ที่ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญารัชดาแห่งนี้นะคะ มีใครที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนี้แล้วบ้าง ช่วยทักทายกันเข้ามาหน่อยเน้งจะคอยอ่านทุกๆ คอมเมนต์ตอบทุกๆคำถามที่ทุกๆ คนถามกันมาเลยทีเดียวนะคะ และวันนี้ค่ะในไลฟ์สดแบบหยดติ๋งๆของเรานะคะ ก็ต้องเป็นรถที่พิเศษหายากมากๆ กับ E-Class W211 ซึ่งหลายคนจะเห็นเลยว่าเฮ้ย Benz Motor Mall เนี่ยแทบไม่ได้ขายรถโฉมนี้แล้วนะคะ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ในตลาดแน่นอนเลขไมล์เยอะอาจจะสภาพไม่สวยทีเดียวนัก เพราะเขาอายุเยอะกันแล้วนะคะ แต่คันนี้ค่ะเน้งไปค้นพบเพชรน้ำงาม เพชรน้ำหนึ่งนะคะ ออกมานะคะ ก็เราแบบไม่ซื้อก็ไม่ได้นะคะ คันนี้เนี่ยฟังประวัติกันก่อนค่ะ เป็นรถมือเดียวจากศูนย์เบนซ์เลย โอ้โห เจ้าของเดียวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ใช้น้อยมาก ปีละไม่ถึงหมื่นกิโลนะคะ เลขไมล์สิริรวมนะตรงนี้เนี่ย140,000 บาทเท่านั้น แท้1,000,000%ประวัติ service ครบทุกระยะ เรียกว่า service อย่างครบถ้วนกระบวนความมากๆนะกล้าพูดเลยว่าเป็น W211 ที่สภาพดีที่สุดที่คุณจะหาได้คันหนึ่งในตลาดมือสองเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆอีกด้วยนะคะ ประหยัดมากๆ ใครได้ไปเรียกว่าคุ้มแล้วก็โชคดีมากๆ คันนี้ขายแค่ 450,000 เท่านั้น เข้ามาดูแล้วชอบอย่าลืมช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราอยู่กันแบบสดๆไปเลย เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆกันเลยดีกว่าค่ะ E-Class นะคะ W211 นะ บอกเลยว่ามาพร้อมกับช่วงล่างที่นุ่มสบายมาก ที่บ้านเน่งเนี่ยยังมีอยู่คันหนึ่งนะคะ เรียกว่าใช้แล้วไม่ยอมขาย เพราะจะหา E-Class รุ่นใหม่ที่นุ่มสบายเหมือน W211 เนี่ย มันก็ไม่เหมือนค่ะทุกคนนะ คือโฉมใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไปแนวสปอร์ต แนวแบบยึดเกาะถนนนะคะ แต่ถ้าอยากได้อารมณ์แบบนุ่มเหมือนขี่เมฆเนี่ยต้องจัดไปเลยกับ W211 นะคะ คันนี้สีสวยมากๆด้วย เป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆจนเกือบดำนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอย สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะหน้ากระจังเบนซ์หรูๆค่ะ โลโก้เบนซ์นะคะ เรียกว่าตั้งอย่างโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อเล่นนะคะว่าโฉมตาหวานนะคะ ก่อนนี้จะเป็นโฉมตากลมนะ ก็คือตากลมๆ แต่ตัวนี้เขาเรียกโฉมตาหวานนะคะ ก็จะเป็นตาเฉียงๆออกมาทางด้านข้างสักนิดนึงค่ะ เดินรอบคันกันนะคะ วันนี้เรียกว่าใส่เสื้อสีชมพูบานเย็นมา match กับสีรถเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะคุณอดุลนะคะ พามาดูด้านหลังด้วยค่ะ เส้นสายของ W211 นะคะ สีเข้มๆนะเรียกว่าไม่ค่อยมีให้เห็นกันสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ที่ขายก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์ทอง คันนี้ก็เรียกว่าเป็นสีน้ำเงิน Midnight Blue ค่ะ หายากค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ พื้นที่เก็บของกว้างใหญ่อลังการนะคะ ตามสไตล์ E-Class ค่ะ ใครที่ใช้แล้วชอบแล้วรักนะ จะไม่ขายเลยนะคะ รุ่นนี้อย่างที่เน้นเคยทำคอนเทนต์ไปครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเอารถรุ่นนี้ไป service นะคะ ในอู่ของตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วก็มีหลายคนมาคอมเมนต์เลยว่าชอบมากเหมือนกันใช้แล้วไม่อยากขายนะคะ เปิดฝาเปิดประตูกันเข้ามานิดนึงนะคะ เจ้าของเก่าเขาใช้คนเดียว แล้วเขาไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย เขาบอกว่าเอาไว้ขับไปจ่ายตลาดนะ เอาไว้ขับไปฟู้ดแลนด์หน้าบ้าน แค่นั้นเองนะคะ แบบเป็นสุภาพสตรีน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ท่านหนึ่งนะคะ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ทั้งเบาะพวงมาลัยภายในนะคะ ใหม่นะคะ ภายในก็จะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเทาเข้มค่ะ ด้านล่างเป็นสีเทาอ่อนนะคะ แผงประตูก็เช่นกันก็จะเป็น two-tone โดดเด่นด้วยตัวลายไม้ที่เป็นสีน้ำตาลอมแดงเงาเงานะคะ ดูหรูหราคลาสสิกมากๆนะคะเบาะ memory นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 10 ทิศทาง mem ได้ 3 รูปแบบ สิ่งอะไรใดๆก็ automatic นะคะ ทั้งกระจกมองข้างเอ่ยปรับพวงมาลัยเอ่ยอะไรต่างๆนะคะ สวยใหม่เอี่ยมอ่องมากๆเลย ปรับวิทยุนะคะ มี CD socket ปรับแอร์แยก Dual Zone ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวพาเข้าฝั่งนู้นไปดูความใหม่ของภายในกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน มีใครมีคำถามอะไรบ้าง ถามกันเข้ามาหน่อยค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะ 211 สวยๆนะ หายากกว่ารุ่นใหม่สวยๆอีกนะ คือจะบอกว่าอย่าง E-Class โฉมปัจจุบันเนี่ยคือ W213 Facelift ถูกต้องไหมคะ ซึ่ง W213 Facelift เนี่ย ถ้าถามว่าหาใหม่ๆ หาง่ายกว่า 211 Facelift ใหม่ๆนะอ๋อ211 ใหม่ๆนะ นึกออกป่ะคะ เพราะว่ายิ่งรถ ที่เขาเป็นโฉมก่อนเนี้ย มันก็จะยิ่งหาที่เขาวิ่งน้อยๆ ยากไง แล้วคันนี้140,000นะคะ ปกติเครื่องดีเซลใครๆเขาก็ขับเอาคือออกมาเพื่อวิ่งทั้งนั้นนะคะ แต่คันนี้เนี่ยคือแปลก เพราะว่า เป็นรถดีเซลแต่ออกมาใช้ปีละไม่ถึงหมื่นโลนั่นเองอะซูมให้ดูเห็นความใหม่นิดนึงนะคะ ของตัวเบาะอะไรต่างๆนะ ถามว่าช่วงล่างแบบนี้สมรรถนะแบบนี้นะคะ แล้วงบประมาณ 450,000เนี่ย หาไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคน และคันนี้ต้องบอกให้เลยว่าซื้อพับประวัติจริง ๆนะคะ ด้วยความที่แบบ ใหม่อะค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ก็เลิศๆเลย อะลองดูทางด้านหลังนิดนึงนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ ตามสไตล์ E-Class W211 นะคะ เดี๋ยวไปนั่งให้ดูด้วยคนนะคะ ประวัติ service คือครบเลยค่ะคันนี้ เขาดูแลรักษามาอย่างดีมากนะคะ เราไปซื้อนะ Eco Car มือสองในงบนี้ค่ะ 450,000 ไม่มีทางนะ จะได้ลุคความภูมิฐานนะคะ สมรรถนะความนุ่มนวลและที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยนะ แบบคันนี้อย่างแน่นอน พื้นที่ค่ะ กว้างสบาย เบาะสี alpaca grey นะคะ หลังคาก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีเทาสวยงามใหม่เอี่ยมอ่องทั้งรถทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าน่าใช้มากๆ เดี๋ยวพาไปดูทางด้านหน้ากันค่ะ มีใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เรียกว่าใครที่ได้ใช้ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ไปก็เรียกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ได้ใกล้เคียงนะคะ 300,000 กว่าบาทนะคะ 400,000 ต้องดูที่ statement ด้วยอีกทีนึง แต่ถ้าตีคร่าวๆกลมๆค่ะ 400,000 ผ่อนสบายๆ เดือนละแค่ 9,500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเทียบกับการผ่อนแบบ 5 ปีค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนไลฟ์นะคะ หรือว่าช่วงหลังไลฟ์ก็ตามนะคะ โทรเข้ามาหาเราได้เลยที่ 092-924-5641 หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz MOTOR MALL นั่นเองนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในการรีวิวรถวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนคันนี้ใครชอบก็ F ไว้ได้เลย จองไว้ก่อนได้เลยนะ มาดูรับรองถูกใจสภาพแน่นอนจะได้ไม่หลุดไปเป็นของคนอื่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ